คอนโด Aspire 1นะครับ เป็นห้องมุมนะครับ ชั้นที่ 5 นะครับ จะเป็นชั้นเดียวกับส่วนกลางนะครับ ห้องนี้ครับจะเป็นวิวสระนะครับ มีแอร์1ตัวนะครับ มี TV มีเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ประตูทางเข้าสระนี่คือคนละประตูนะครับ ต้องเป็นประตูนี้ ที่นี่ส่วนกลางก็ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเงียบๆ มีห้องซาวน่านะครับ ในห้องอาบน้ำ ไฟห้องน้ำนะครับพอดีเสียนะครับ ก็ถ้าเกิดมีคนเช่าก็จะเปลี่ยนให้ ที่เป็นห้องน้ำนะครับ จะมีสไลด์เลื่อนปิดนะครับ กั้น แห้งเปียกนะครับ